ประมาณ สี่ห้า คนนะครับสำหรับเคสนี้เราก็มีการขยายผลนะครับขยายผลจากเคสเดิมนะครับซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม call center ที่มีการแอบอ้างชื่อเป็นตำรวจสอบสวนกลางไป รับแจ้งจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกหลอกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีวิธีการ ฉ้อโกงอีกหลายอย่างนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยทำให้เราสามารถขยายผลไป เจอผู้ต้องหาอีกหลายคนนะครับแล้วก็ในรอบนี้เราจับผู้ต้องหาเป็นคนจีนหนึ่งคนคนไทยหนึ่งคนนะครับซึ่งจากการตรวจค้นเนี่ยเราพบเงินสดประมาณสิบเอ็ดล้านบาทนะครับรวมถึงคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆมูลค่าประมาณสี่สิบสองล้านบาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเส้นทางการเงินของกลุ่มนี้ที่เรา เห็นผ่านทั้ง ทางธนาคารบัญชีธนาคารหรือว่าทางคริปโตเคอเรนซีกระเป๋าตังค์ดิจิทัลอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็น เส้นทางการเงินเนี่ยประมาณหมุนเวียนประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่ง รอบนี้เป็นการจับเพิ่มเติมอีกสองคนนะครับ รวมถึงที่ทรัพย์สินบางส่วนนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็ขยายผลต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราจะไม่หยุดนะครับเราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเคสแรก เคสที่สองเนี่ยส่วนเนี่ยเราเราเชื่อว่าเราทราบว่า กลุ่ม call center นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก คนไทยที่เป็นบัญชีม้ามีการ เดินทางจากประเทศไทยไปสู่กัมพูชากัมพูชาเนี่ยโดยผิดกฎหมายเป็นการลักลอบออกไปนะครับหรือว่า คนจีนหรือกลุ่มแก๊ง call center ต่างๆเนี่ยสามารถเข้าออกไทยโดยที่ไม่ต้องผ่านตม.ไม่ต้องผ่าน ตามระบบของการเดินทางเข้าออกประเทศไทยนะครับเป็นการเข้าออกโดยผิดกฎหมายนะครับระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับเราก็ได้ทำการสืบสวนมาเนี่ยก็ ก็พบว่ามันมีช่องทางที่เราเจอเนี่ย คนเข้าออกประมาณวันหนึ่งห้าสิบถึงเจ็ดสิบคนนะครับเป็นการเข้าออกโดยผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับในรอบหกเดือนเราคำนวณออกมาประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนนะครับที่เข้าออกไปมานะครับโดยคิดค่าค่าข้ามเนี่ยครั้งละ สามพัน บาทต่อคน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นรูช่องว่างที่ทำให้เอื้อต่อการก่ออาชญากรรม call center หรืออาชญากรรมอื่นๆนะครับทั้งคนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าสามารถข้ามไปเพื่อทำหน้าที่โอนเงิน เข้าบัญชีธนาคารหรือว่าโอนไปสู่บัญชีคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ใช้ช่องทางนี้ หรือพวกอาชญากรที่เป็น คนจีนหรือคนชาวต่างชาติหรือคนไทยก็แล้วแต่เนี่ย สามารถเข้าออกประเทศไทยได้อย่าง อย่างอิสระนะครับโดยเจ้าที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับช่องทางนะครับหนึ่งช่องทางที่เราตรวจพบนะครับ เราเท่าที่เราทราบอาจจะมีช่องทางอื่นอีกนะครับซึ่งก็เราจะสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับสำหรับการจับอันนี้เนี่ยเราก็จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสี่คนนะครับ ซึ่ง คนที่คุมเรื่องของ ของคนเข้าออกช่องทางช่องทางที่เราเรียกว่าช่องทางธรรมชาตินะครับ เเราก็จะเป็นร้อยตำรวจโทอังคะนะครับซึ่งเป็นนายตำรวจนอกราชการนะครับอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะครับก็เป็นตัวหลักที่คอยคุมคนเข้าออกนะครับรวมถึง คนกัมพูชาอีกสองคนนะครับที่เป็นทีมงานที่รับผิดชอบทั้งฝั่งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเราได้จับคนจีนคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์เซงนะครับอายุสามสิบเอ็ดเนี่ย คนนี้ เป็นคนที่เรา เรารอจังหวะที่ เราอยากได้ตัวใหญ่ๆของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ คนนี้เป็นคนที่ มีหมายจับในประเทศจีนนะครับซึ่งตามรายละเอียดเนี่ยวงเงินในประเทศจีนมีความเสียหายกว่าสี่สิบล้านหยวนนะครับแล้วก็มีหมายแดงหรือ Red Notice ของตำรวจสากลอยู่ในระบบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคนนี้เคยทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่ง กัมพูชานะครับใช้วิธีทำเพจทำลิงก์ทำ ยู อาร์ แอล ต่างๆขึ้นมาหลอกนะครับ ผมเรียกว่าสายตรวจออนไลน์นะครับ เมื่อเราศึกษาแผนพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาได้กลุ่ม call center ได้เรา จะ ไปสืบค้นนะครับไม่ว่าด้วยคนด้วยเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หา ไอ้พวกลิงก์ ยู อาร์ แอล อะไรที่มันคอยหลอกลวงประชาชนนะครับ ปรากฏว่าเราก็ปิดได้เยอะครับปิดไปทั้งหมดประมาณ ห้าพัน ยู อาร์ แอล นะครับที่มาใช้หลอกคน เราปิดมาอย่างต่อเนื่องครับในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งในใน ห้าพัน ยู อาร์ แอล เนี่ยแบ่งเป็นลิงก์ปลอมบุคคลมีชื่อเสียงเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยู อาร์ แอล คือยกตัวอย่างเช่นอ้างตัวเป็น เป็นเจ้าสวนนั้นเจ้าสวนนี้ว่ามีวิธี การทำให้รวยเร็วนะครับต้องลงทุนแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้เราปิดไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อย กว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ลิงก์ปลอมเป็นหน่วยงานรัฐนะครับอย่างเช่น พวกนี้
กฎหมาย จากการจับกุมครั้งนั้นครับก็ได้ขยายผลต่อเนื่องครับทำให้ทราบว่ามีกลุ่มผู้ร่วมกระบวนการนะครับโดยมิสเตอร์เฉินครับสัญชาติจีนนะครับและนายอนันต์สัญชาติไทยนะครับเป็นผู้ดูแลบริหาร แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานนะครับพบว่าตัวมิสเตอร์เฉินเองครับมีหน้าที่ในการบริหารกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยโทรศัพท์มือถือของนายเฉินนะครับจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับในการที่จะบริหารกระเป๋ามากกว่าสามสิบคดีนะครับโดยในคดีต่างๆที่มีเคยรับแจ้งไว้นะครับเป็นพฤติการโดยสังเกตคือหนึ่งหลอกทำงานออนไลน์นะครับสองข่มขู่ผู้เสียหายจะถูกดำเนินคดีสามหลอกลงทุนเงินดิจิทัลนะครับแล้วก็หุ้น สี่หลอกเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหรือเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหลอกลวงแอปพลิเคชันดูดเงินและห้านะครับหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ ในมิสเตอร์เฉินนะครับจากการตรวจสอบครับก็จะมีการฟอกเงินแลกเปลี่ยนเหรียญดิจิทัลเป็นเงินสกุลต่างๆให้กับ call center นะครับที่ประเทศกัมพูชาและในเฉินเนี่ยยังได้ใช้ชื่อของคนไทยนะครับของบุคคลอื่นที่เป็นคนไทยในการทำธุรกิจตรวจสอบวีซ่าของนายเฉินพบว่าเป็นวีซ่าประเภท elite card นะครับแพ็กเกจแบบห้าปีและในวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมมิสเตอร์เฉินนะครับก็พบภรรยาสัญชาติจีนอาศัยอยู่ด้วยกันกับลูกสามคนนะครับโดยจากการตรวจสอบครับ มิสเตอร์เฉินก็รับว่าได้ให้ภรร
อยู่กลุ่มหนึ่งครับซึ่ง ลักษณะในการทำเนี่ยมันจะเป็นการกวาดต้อนนะครับชาวบ้าน นะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยที่อยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับอำเภอ วัฒนานครอำเภอวังน้ำเย็นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ให้มาเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารครับซึ่งในการเปิดครั้งนึงเนี่ย ก็จะเปิดครั้งละประมาณ เจ็ดถึงแปด บัญชีครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวบัญชีเนี่ยจะยัง ไม่ถูกเอาไปใช้กระทำความผิดในทันทีนะครับซึ่งก็จะมีกระบวนการเนี่ยนายหน้านะครับ พาตัวคนที่เป็นคนที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยข้ามไปยัง ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็นำตัว ชาวบ้านต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้าไป พักอาศัยอยู่ในบ้านนะครับเป็นสถานที่ที่เตรียมไว้ซึ่งในบ้านเนี่ย ก็จะอยู่กันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับ และจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยเราพบว่าในทันทีที่ มีเงินจากผู้เสียหายในคดีคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ไม่ว่าจะถูกหลอกหรือว่าเป็น ถูก แอปชาวจีนที่เป็น นายทุนอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็จะ เรียก คนที่เป็นบัญชีม้าต่างๆเหล่านี้นะครับ นำแอปพลิเคชันที่เปิดไว้แล้วเนี่ยมาสแกนหน้าครับเพื่อโอนเงินเนี่ยไปทำการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีต่อไปนะครับคนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยนอกเหนือจากการเปิดบัญชีเนี่ยก็ยังมีการเปิดบัญชี คริปโตเคอเรนซีต่างๆไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นบัญชี Binance หรือว่าบัญชี โอ เค เอ็กซ์ หรือว่าบัญชีคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้ย้อนถอยกลับมาดูนะครับเราก็ พบว่า ตั้งแต่เปิดศูนย์ AOC มานะครับแล้วก็จากการติดตามสะกดรอยเนี่ย มันจะมีจุดเส้นทางธรรมชาติอยู่จุดหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งใช้เป็นจุดที่ คนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยจะต้องเดินทาง ผ่านช่องทางนี้ข้ามไปนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเส้นทางนี้เนี่ยมันจะมีคนข้ามเนี่ยประมาณ วันละประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนนะครับซึ่งคร่าวๆเนี่ยก็จะตกประมาณเดือนละ สองพัน คนนะครับในช่วงของการทำ AOC เนี่ยเราพบว่าน่าเชื่อว่าจะมีคนข้ามเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คนนะครับซึ่งสภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้บัญชีม้าเนี่ยมันถูกเติมเข้าไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่อยๆนะครับทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากครับทีนี้จึง มาคิดหาวิธีการนะครับ ก็คือการตัด
ก็ทีมงานเป็นอย่างมากในส่วนของ สมาคมธนาคารเนี่ยเรา ประสานงานแล้วก็ได้รับความกรุณาจาก ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมาโดยตลอด วันนี้จะขอเรียนว่ามันมีกรณีที่ เราพบเห็นโดยโดยปกติว่าลูกค้าเองเนี่ยก็จุดตั้งต้นในการโดนหลอกจะด้วยวิธีการอะไรก็ตามที่ที่ทาง ตำรวจได้เรียนไปแล้วเนี่ย จะเรียนว่า จากจุดตั้งต้นจะเกิดจากตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นเหยื่อในการโดนหลอกซึ่งเคสนี้ก็เหมือนกันก็คือกรณีนี้มีการ มีการหลอกลวง คุณป้าวัยเจ็ดสิบเศษท่านก็ มีมีมีความเชื่อนะครับแล้วก็มีการโอนเงินไป จำนวนหนึ่งแล้วครับแล้วก็ เรามาพบในใน กระบวนการของธนาคารเรามีหน่วยงานในการตรวจสอบก็คืออาชญากรรมทางการเงินเนี่ยเรามีหน่วยงานในการมอนิเตอร์รายการอยู่พบว่ามันมีเงินจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาทเข้าบัญชีม้าซึ่งเป็นบัญชีม้าในในการกระทำผิดก่อนหน้านี้มานะครับพอพบแล้วเราก็มีการ ประสานงานกับทางทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ได้ทำการอายัดนะครับแล้วก็ มีการดำเนินการจนจำนวนเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ย แต่ต้องขอเรียนว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ได้อายัดหนึ่งล้านแปดแสนในบัญชีของ ของผู้เสียหายยังเหลืออีกล้านสี่แสนซึ่งยังไงก็ไปเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้หนึ่งล้านสี่แสนก็ไม่ได้เสียหายด้วยแล้วยังยังได้คืน อีกหนึ่งล้านแปดแสนซึ่งวันนี้ ทางธนาคารกรุงไทยก็นำเช็ค เป็นแคชเชียร์เช็คเนี่ยครับมามอบให้ทางทาง กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อนำมอบส่งมอบให้กับทางผู้เสียหายในลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
ลูกออกมา ก็ให้มีการ จดรับบุตรบุญธรรม จากนั้นเนี่ยเด็กคนแรกที่เกิด ก็จะได้สัญชาติไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีห้าแปดนะครับเด็ก ผู้หญิงคนนี้ก็ท้องแล้วก็มีลูกสามคน พอพบ ท้องเด็กคนที่สามเมื่อปีหกหนึ่งก็จดทะเบียนหย่า ก็ลักษณะนี้ก็เป็นนอมินีชัดเจนในการที่จะให้เด็กได้สัญชาติไทยครับก็จากประเด็นนี้เนี่ยผมก็ก็ พูดย้ำอีกทีนะครับว่าในกระบวนการเนี่ยก็ยังคงมี คนไทยเป็นนอมินีและให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดทุกกระบวนการนะครับเฉพาะที่ ได้มีการดำเนินการในวันนี้ทั้งเรื่องการจับกุมแล้วก็การตัดแขนตัดขาตามนโยบายของกองบัญชาการผู้บัญชาการแล้วเนี่ย ก็ นับตั้งแต่คนไทยเป็นนอมินีกระเป๋าคริปโต นอมินีบัญชีธนาคารนะครับคนไทยเป็นคน พาคนจีน ที่ทำความผิดเนี่ยข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย คนไทยก็มีคน พาคนจีน เข้ามากรุงเทพแล้วเราก็ร่วมกับทางหลวงสกัดจับได้นะครับ คนไทยรับจดทะเบียน เป็นบุตรบุญธรรมให้ นะครับแล้วก็เมื่อ นายเฉิน ซึ่งอยู่เมืองไทยมานานเนี่ยจะซื้อบ้านซื้อรถ ก็จดเป็นชื่อคนไทยทั้งสิ้นทั้งหมดนี่ชื่อคนไทยหมดทรัพย์สินของเขาอยู่ข้างตัวของนายทุน call center ก็เป็นคนไทยรับรู้พฤติกรรมการหลอกทั้งหมด ก็ เรียนแจ้งไปยังพี่น้องสื่อมวลชนต่อว่าก็ยังมีคนไทยที่ คอยสนับสนุนกลุ่ม คนร้ายเหล่านี้อยู่ครับ
อันนี้เป็นระดับ top top ของที่หลอกเป็นเว็บ ซี ไอ ดี หรือยังอะคะเพราะว่าเห็นทำไมมีเงินหมุนเวียนแบบเยอะมากมาย
ก็จะตามเนี่ยพวกนี้จะฟอกเงินแนะนำโอนเหรียญคริปโตคริปโตไปคริปโตมา แล้วก็ ทำให้ยอดหมุนเวียนเยอะและจากพฤติการ ที่เราตรวจสอบใน เอ่อในเคสที่มีการแจ้งความออนไลน์แล้วประกอบกับของเดิมที่ตัว โปรแกรมเมอร์เคยให้การไว้เนี่ยเราก็พบว่าตัว องค์กร call center เนี่ยการหลอกลวงเนี่ยไม่ได้หลอก
เชื่อว่ามันหลอกไปหลายประเทศ ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะไปหลอกที่ไหนมาก็ใช้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ฟอกเงินหรือเป็นแปลงสภาพเงินครับ
อันอันนี้นี่คือเราสามารถที่จะยึดทรัพย์ได้เพื่อเพื่อจะ เยียวยาเหยื่อได้ใช่ไหมคะเคสอันนี้ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าคุณป้านี่คือโอนไปแล้วใช่ไหมคะ
โอนไปแล้วหนึ่งล้านแปดแสนแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะโดนอีกอีกล้านกว่าอีกล้านสี่กำลังจะโดนอีกล้านสี่ถ้าถ้าไปยืมเงินคนอื่นเขาภาพรวมเหมือนเขาจะโดนประมาณสิบสองล้าน
ล้าน
นะครับ แต่ว่าโอนแล้วล้านแปด
พอดีเราเห็นเส้นเงินกำลังจะแบบไปอยู่
ครับก็ต้อง
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เงินโอนไปแล้วแต่เราอายัดได้นะครับอายัดได้
อย่าอย่า
ซึ่งซึ่งก็เป็นต้องต้องขอบคุณทางธนาคารนะว่าเป็นการทำงานร่วมกันอย่างที่ที่เรียนไปว่าปัญหา call center เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่ตำรวจจะแก้ได้ฝ่ายเดียวนะครับตำรวจต้องร่วมกับ ธนาคารระบบโทรศัพท์หรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยกสทช.หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกส่วนผมเชื่อว่าต้องต้องช่วยกันถึงจะ หยุดยั้งพวกนี้ได้นะครับเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อดีตตำรวจเป็นเรื่องของการคุม
กลุ่มคนข้ามแดน
คุมคุมข้ามแดนนะครับก็รับเป็นค่าหัวนะครับ
สังกัดหน่วยไหนฮะก่อนที่เขาจะเกษียณ
ก็ภูธรแถวนั้นนะ
ภูธรนะ
ครับ ก็ก็อันนี้ต้องเรียนว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาตินะครับอยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันสกัดกั้นไม่ให้ไม่ให้มีช่องทางแบบนี้นะครับมันทำให้ อาชญากร ข้ามไปมานะครับทำให้เกิดอาชญากรรมมากในประเทศเรานะครับโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็อยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลอยากให้